ฮัลโหล ทักทายอีกแล้วจ้า ทักทายตอนเช้า อันนี้ข้อยจะมาเฮ็ดตะโก้เด้อ นี่ วันนี้เราทำตะโก้ ตะโก้อันนั้นแม่พี่น้อง ตะโก้เผือกค่ะ ตะโก้เผือก ใส่นี่เรียบร้อยแล้ว ข้อยอันสิใส่กะทิ ข้างหน้ากวนกะทิมันเด้พี่น้อง แล้วเราก็จะใส่เลย ตั้งนี่ไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ เบิ่งตะโก้ใส่กล่องไว้เรียบร้อยแล้ว นั่นน่ะ ใต้ถาดหนึ่ง ตึกตึก อันจักกล่อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 เผือกสองถุง เพราะว่าเผือกเขาขายเป็นชิ้นนะพี่น้อง เขาแพ็คมาเป็นชิ้นสองถุง เขาแพ็คมาอยู่นี่มาขายเนาะ มันเป็นเผือกแช่ฟรีซมา อันนี้ก็จะใส่นั่นแหละเด้พี่น้อง ก็จะใส่อันนั้นแล้ว ป๊าด อันนี้คือหลายอย่างหลายแนวแท้พี่น้อง ต้องเอาที่พายตักมันเลย อันนี้มันกวน นี่มันจะกวนเผือก อันนี้มันกวนกะทิ โอเค มันใช้กันได้ แล้วก็จะใส่นี่มาละเด้พี่น้องนะ เอาหม้อยกใส่เลย นี่ราดกะทิไปเลย มันเย็นแล้วมันก็จะจับตัวเอง อย่างละหน่อยละหน่อยนะคะ พอนะพี่น้อง น่ากินไหมจ๊ะ โอ้ แล้วเราก็จะเอาเผือกก้อนมาแปะข้างหน้าให้มันดูน่าทาน ต้องใส่เท่าๆ กันพี่น้อง เดี๋ยวมันจะไม่พอ แบ่งเท่าๆ เรามีอะไรเราต้องแบ่งเท่าๆ กันนะ ดูนะคะ โอ้ เผือกก็เป็นตาแซ่บแท้พี่น้อง พู้นนะ นี่ สุดท้ายแฟนหล่อ พี่น้องว่าให้มันกลบกลืนกันนะเด้ งามบ่เจ้าว่า Den søde skraldespand. En åben skraldespand.
Ja.
เน้น Ohne håndvasker. ผัวก็จะแม่น พุ้นน่ะพี่น้อง งามบ่ ตุ๊เจ้าว่า พุ้นน่ะ คันมันเย็นแล้วมันก็จะจับตัวเป็นก้อนงาม ขูดหม้อขูดไหดังกูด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 เด้อ รักเขามากเราก็ให้เขาหมด เหลือแต่หยดน้ำตา เอ๊ะ มันเป็นอีหยังยายนี่ ถ้าอะไรขึ้นมานะไม่ได้ร้องเพลงนะ มันเป็นโรคอีหยังว่าเด้ โอ๊ย ต้องเกลี่ยๆ ให้มันเข้ากันให้หน่อย ต้องทำเร็วๆ คืองามแท้ ไอ้ยอเองเด้ อันที่กวาดนั้นก็ สวยไหมคะ แค่นี้ก็ใช้ได้แล้ว ตะโก้เผือกนะ อันนี้ขอ ไหนละเผือกที่นั้นไว้อะ ที่เราจัดไว้เป็นอัน จัดไว้เป็นตะดิมตะดิม เผือกที่เรา นี่เด้พี่น้อง เบิ่งเด้อ กักใส่แบบโรยหน้ามันไปเลย โพ้นน่ะ งามบ่ โอเคนะจ๊ะ เดี๋ยวเราก็ใส่ไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ พุ้นเด้ พุ้นน่ะ ว้าย งามขนาดพี่น้อง สวยเนี่ย ใส่ไปเลย ใส่ไปแล้วก็ พุ้นน่ะ งามบ่จะว่า เออ น่ะ ใช่ธรรมดาได้นี่ ว้าย คือหลายเลย เหลือเพียบเลย หั่นเป็นเต๋า ค่อยหั่นเป็นเต๋าแม่ เชื่อมไว้ต่างหาก ก็เลยดูน่าทานอย่างนี้แหละจ้า โอเคนะคะ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้แหละ